ตัวนี้ไอพี่ป๋องมิตรภาพฟาร์มเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
88จ้ะ
88 ครับพี่น้องครับเอามา
เบาๆเลย
เอาเลยเบาๆครับพี่น้องครับ
งามคักเด้อตัวนี้
88 อีก 2 เดือนขึ้นแสนแน่นอนครับตรงสิ ลูก CY 8 เดือนแล้วก็แม่นี่ท้อง KF 31ไอ้2เดือนนะครับเนาะ
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วหนาตันเนื้อหนังย่นๆนี่แหละครับพี่น้อง
บ่หนาบ่เอาเงิน
บ่หนาบ่เอาเงินครับพี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกันซึ่งในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่าตัวใหญ่ปานไหนเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวจริงๆนี่ใหญ่ก็ในกล้องหลายเด้อพี่น้องเด้อ
130บวกไปแล้ว
นี่แหละครับพอได้ครับนี่
CY 9 เดือน 9 เดือน 10 เดือน
CY อายุ 9 เดือนถึง 10 เดือนนะครับพี่น้องครับ รอบนี้พี่ป๋องมีแตังว่าสาวมาแบบใส่นี่เลยครับพี่น้องครับ
มีแต่แบบ
ตันๆใหญ่ๆแบบนี้แหละ
หมู
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันอังคารที่9เดือนพฤศจิกาปี64นะครับพี่น้องครับ กะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวอยู่มิตรภาพฟาร์มเพื่อเก่าแหละครับผมมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาใหม่ให้พี่ให้น้องนี่หลายคู่ หลายโคมเลยเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็มีตัวใดที่เป็นแพ็ก2ได้3ผมกสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิ่งกันในคลิปนี้นะครับเนาะก็ค่อยๆเบิ่งไปทีละคู่ทีละโตทีละโคมครับเอา กะพิจารณากันไปครับมักง่วงงามๆแบบนี้อยากจะได้ง่วงแม่ลูกแดงๆแดงทุกโตครับพี่น้องครับมื้อนี้มิตรภาพฟาร์มมาให้พี่ให้น้องหลายคือกันครับพี่น้องครับเอาก่อนอื่นกะพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทั้งพี่ป๋องมิตรภาพฟาร์มกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปองมิตรภาพฟาร์มจ้า
มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องนี่จักคู่ครับ
หาโคมสี่สาว ติดทองแล้วสี่โคม อีกตัวหนึ่งพันรอบสอง
ก็แสดงว่ามีแพ็ก2ได้3นี่4 คู่ด้วยครับพี่น้องครับ
สี่โคมไหมค่ะ
นี่แหละผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อเอาก่อนอื่นผมก็ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าสีอาจจะบ่ชัดเด้อเพราะว่าตอนนี้นี่ เข้าหน้าหนาวกับที่มีขี้ฝ้าเต็ม นะครับพี่น้องครับสีอาจจะบ่ชัดปานใดแต่ว่างัวอยู่นี่แดงดีทุกโตครับพี่น้องครับแต่ว่าในกล้องอาจจะเป็นสีแดงออกสีดำพุ่นละเอาพี่ป๋องจะเริ่มโตใดโคมไหนก่อนครับ
แดงดำสุดโต แดงจน โคมใหญ่เลยค่ะ
โคมใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับก็จะพาทุกท่าน เดินไปดูโคมใหญ่ๆคู่นี้เลยนะครับพี่น้องครับคู่นี้เป็นว่าครับ
แม่ค่ะ
คู่นี้แดงดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องครับ
หนาค่ะ
หนาแล้วก็เบิ้งลูกเอาเลยครับพี่น้องครับนี่แหละ
พูดแล้วงามแต่ว่ายืนงามแต่ว่า
นี่แหละ ยืนทานี่งามเลยครับพี่น้องครับเอารายละเอียดของคู่นี้ครับพี่ป๋องครับ
ซีว่า8 เดือนแล้วก็ท้อง KF31 แม่ค่ะ KF31 2 เดือน
ลูก CY 8 เดือนแล้วก็แม่นี่ท้อง KF 31ไอ้2เดือนนะครับเนาะ
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วผ่านเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ
แม่ค่ะ ไม่ได้ยืนงาม
เอาแม่ตัวนี้นี่สูงเท่าไหร่ครับพี่ป๋องวัดบ่
147
147นะครับนี่นะครับลูกหนาตันเนื้อหนังย่นๆนี่แหละครับพี่น้อง
บ่หนาบ่เอาเงิน
บ่หนาบ่เอาเงินครับพี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกันซึ่งในคลิปเนี่ยอาจจะเห็นว่าตัวใหญ่ปานไหนเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวจริงๆนี่ใหญ่ก็ในกล้องหลายเด้อพี่น้องเด้อ
130 บวกไปแล้ว
นี่แหละครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะนี่อยากจะได้แบบนี้แดงทั้งตัวนะครับแม่ยืนยกยืนดีตะไนครับพี่น้องครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับเบิ้งลูกแผ่นหลังแตกตะไนครับพี่น้องครับผมจะให้พี่ให้น้องเบิ้งลูกนะครับเด้อนี่แหละ
อยากหวงลูกเพิ่นจักหน่อยอยู่
นี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับโอ้
แม่อ้างค่ะ
ส่วนท้ายของแม่นี่ถือว่าเป็นงัวที่อ่างแง่อ่างลึกเลยแหละครับพี่น้องครับอ่างใหญ่มากนะครับเด้ออยากจะได้แบบนี้ เอาคู่นี้พี่ป๋องว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
230,000จ้า
230,000แล้วก็แม่ติดท้อง KF31 ไปน้ำครับพี่น้องครับเอาอันนี้ลักษณะงัวใหญ่งัวงามเด้อครับพี่น้องครับก็ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อเดี๋ยวสิพายางวนเบิ่งให้รอบๆเด้อครับพี่น้องครับ เอาแต่ว่าแต่นำเสนอลูกเลยแหละเนื้อหนังอยู่ๆยั่วๆย่นๆนี่แหละครับนี่แหละนี่ส่วนหน้าหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับอยากได้แบบนี้ว่าพี่น้อง คู่นี้บ่มีตำหนิตรงไหนนะครับเนาะ
บ่ค่ะบ่
ไม่มีตำหนิตรงไหนเด้อครับพี่น้องครับ เอาอยากจะได้แบบใดกลับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ตัวแม่นี่ตัวใหญ่ยาวเลยแหละพี่น้องตัวนี้ นมสีหัวนะครับเดี๋ยวไปนี่แม่กับตัวใหญ่ดีอยู่ครับผมนี่แหละใครอยากจะได้มาเอาเลยเสียอย่างเดียวแดดบ่ออกให้พี่น้องเห็นแจ้งแจ้งแจ่มๆครับพี่น้องครับนี่แต่ว่างามดีครับโพดทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับเอา อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยพี่น้องครับ เอาพี่ป๋องครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับอันนี้
ภูสนิสาจันทจร เฟซบุ๊กค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ
0641929879 ID Line ก็เบอร์เดียวกัน
นี่นะครับ
จ้ะ
หรือใครมีแบบนี้นะครับพี่น้องครับอยากจะแลกเปลี่ยนซื้อขายทักมาได้เลยตามเบอร์ตาม Line ที่ให้ไปเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งตัวนี้คักๆครับพี่น้องตัวลูกมันนี่ เนาะนี่แหละตัวลูกเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อหนังนี่อยู่ย่นยุ่ยๆบักคักครับพี่น้องครับ หนาใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เบิ้งทาแม่ยืนครับพี่น้องครับเอาแม่เพิ่นสิหวงจังน้อยครับพี่น้องครับแต่ว่าเขาเอาไปเลี้ยงไปลูกกันสิว่าเตือนนะครับพี่น้องบุญชูมาแปลกๆจังน้อย นี่ตัวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง230,000ครับผมเอาคู่ต่อไปครับผม
คู่นี้ค่ะโลนธรรมชาติ
คู่ต่อไปรุ่นธรรมชาติตัวนี้ลูกบักใหญ่
KF31 10 เดือนแม่ท้องCY 2 เดือนครึ่ง
ลูก KF31 10 เดือนแล้วก็แม่ท้อง CY096 เท่าไหร่ก่อน3 เดือน
2 เดือนครึ่งว่าท่านได้ฮอด3
2เดือนครึ่งนะครับพี่น้องครับ
ไปขุดมาจากในป่าคักเลยนี่เบิ่งนะ
อันนี้ว่าจากในป่าวาสันครับพี่น้องครับแต่ว่า
โล้นธรรมชาติแม่ลูก
ล้วนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้เนื้อตัวนี่สี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าของลูกเพิ่น
ขาบ่ต้องห่วงเลย
แข้งขายาวเนื้อหนังหนาครับตัวนี้แล้วก็แดงเข้มนะครับเด้อตัวนี้ผมเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือแดงเข้มเลยแหละครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อคอตั้งคอเปียงเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอา
หั
นี่เป็นวัวที่เชื่องๆทั้งแม่ทั้งลูกนะครับตัวนี้เด้อนี่แหละเบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกที่ไหนครับนี่
วปลา แม่ลูกสองในท้องลูกสาม
ลูกที่3ในท้องนะครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้คู่นี้ส้นสูงแม่อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
143
143นะครับพี่น้องครับตัวลูกก็ที่130กว่าเลยพี่น้อง135ได้แล้วมั้งเอาโดยประมาณนะครับพี่น้องเด้อ
แม่ลูกมันเกือบ140แบบนี้น่ะ
เกือบ140เป็นบ่ครับ
แม่
ตัวสูงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้นี่
แม่ค่ะเกือบ 140ประมาณ38บ่หลุดดอก
เพราะว่ามันใกล้สิซ้ำแม่แล้วไหมพี่น้อง
ใกล้ซ้ำแม่แม่น
นี่นะครับเด้อที่ยางเบิ้งให้ วนให้เบิ้งรอบๆทางนี้นะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งมุมสูงๆน้ำครับพี่น้องครับว่าเป็นยังไงเนาะ อยากจะได้มาเอาเลยมิตรภาพฟาร์มมีงวงงามๆมาให้พี่น้องตลอดแล้วครับผม
เชื่องบ่ปาก
อันนี้กับแพ็ค2ได้3คือกันนะครับพี่น้องครับ นี่ เอามายืนดีแท้
มันบ่ปากบ่ติง
นี่นะครับพี่น้องครับ
มันบ่ปากบ่ติง
ด้านข้างด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาอาจจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ให้เห็นรูปร่างด้านนี้ครับผม เอาไปฟังราคากันทางนี้ครับพี่น้องครับ เอาพี่ป๋องคู่นี่แพ็ค2ได้3นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับ
220,000ค่ะ
220,000นะครับพี่น้องครับคือได้งัว3โตครับผม
ว่ายืนเบิ่งดีค่ะ
นี่ยืนนิ่งๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละบวดหน่อยบวดหลายก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าของ แม่เพิ่นครับพี่น้องนี่ กีบลงกีบเล็บก็ดีๆนะครับพี่น้องครับ เอา ลูกนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวหนาพร้อมนี่แหละ
หนาขาใหญ่ค่ะ
220,000นะครับคู่นี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของการรับประกันตำหนิกะรับประกันตำหนิทางสากลนะครับพี่น้องเด้อขาทกขาถอนซี่โครงส่วงสุดหนาด่างหางดอกมู่นี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้การขนส่งหรือว่าการส่งงัวหน่อยงัวที่ยืนอยู่ขนาดนี้ พี่ป๋องส่งให้พื้นที่ใดแน่ครับ
ตอนนี้ส่งไกลๆส่งได้หมดอะค่ะ
ไกลๆส่งได้หมดนะครับอยู่ทางไกลทางไกลภาคเหนือภาคใต้ตรงไหนก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามมั้งครับ นี่นะครับเด้อ เอาอยากจะได้แบบนี้ครับไม่มีตำหนิ2คู่ผ่านไปเป็นคู่แพ็ค2ได้3เช่นกันนะครับ นี่แหละต่อไปพี่ป๋องจะเอาคู่ไหนครับ
ทางพุ่นค่ะ
ทางนี้นะครับเอาคู่นี้หรือคู่พุ่นก่อนครับ
คู่พุ่นก่อนหางไหน
เอาคู่พุ่นก่อนนะครับพี่น้องครับ โอ้ยงวงงามพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะแดดคือบ่ออกพี่น้อง คู่นี่
ท้อง CY 4 เดือน
ท้อง CY 4 เดือน
แม่ลูกปีศาจแดง7 เดือน
ลูกปีศาจแดงอายุ7 เดือนนะครับแต่ว่า
แม่มันสูง52
แม่สูง152สูงแล้วบ่แล้วโตยาวพร้อมครับพี่น้องตัวนี้
แดงซ้ำ
ท้อง CY 4 เดือนแม่เอ้ยลูกสิ7 เดือนนะครับเนาะ
แม่ค่ะ
ปีศาจแดง7 เดือนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับตัวนี้เด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้ก็แดงดีทั้งตัวคือกันครับพี่น้องครับแล้วก็เสริมเรื่องของเครื่องบดมาด้วยเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละอยากจะได้คู่นี้ตัวนี้นะครับเอาเบิ้งท่ายางครับพี่น้องบัดนี้ ดูท่าเดินนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละแม่สูง152เดี๋ยวไปเบิ้งลูกอีกครับพี่น้องครับบัดนี้
ยืน
ไปดูลูกด้านนี้ครับนี่แหละเบิ้งท่ายืนของลูกครับพี่น้อง ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่แหละ ส่วนท้ายของแม่ครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแม่มันนี่
152
152นี่ เอาซึ่งเอกสารมีใบมีหลอดพี่ป๋องมีให้ครบด้วยครับพี่น้องครับ
ที่ผ่านมาครบทุกตัว
ครบทุกตัวนะครับเพราะว่าบ่ถือมาเพราะว่ามันนั่นสิหลอดสิรุดเฮียครับมันหลายใบ
หายาก
เพราะว่าอยู่ป้ายหญ้านี่ก็แล้วเลยล่ะนี่ด้านข้างด้านนี้เป็นไงครับพี่น้องครับ อ๋อ นี่นะครับเด้อ เห็นแล้วมาเบิ่งตัวจริงนะครับพี่น้องครับผมต้องขออภัยอีหลี อาจจะบ่ชัดนะครับพี่น้อง นี่ เอา นี่แหละครับ แพ็ค2ได้3อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเช่นกันนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
คู่นี้พี่ป๋องว่าไว้เท่าไหร่ครับ
16,200จ้ะ
162,000นะครับพี่น้องเอาผู้ใดเห็นลูกว่าชัดครับผมนี่แหละ ลูกของปีศาจแดง7 เดือนครับผม นี่ นี่แหละครับแดงดีแดงเข้มเลยนะครับเด้อตัวนี้
แดงใหม่
แดงไม่ไหม้เนี่ยแหละครับผมนี่แหละเบื้องมุมนี่ครับพี่น้องครับ
ยาวดีไงดี
ว่าเป็นยังไง
<laughs>
นี่แหละเพิ่งให้เห็นโครงสร้างรูปร่างนะครับเนาะตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้อง เอา นี่เบื้องข้างนี้ให้เห็นชัดๆดีกว่าพี่น้องเนาะจะเห็นแจ้งกว่าครับผม นี่แหละครับ
ยืนสวยแล้วนะ
แผ่นหลังเป็นยังไงพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ162,000นะครับคู่นี้เด้อแพ็ค2ได้3เช่นกันนะครับพี่น้อง
ยืนสวยๆนี่ <laughs>
นี่ เบื้องท่านี้พี่น้อง อ๋อ มุมนี้เป็นยังไงพี่น้องเอาเบื้องเอาครับผมนี่แหละ นี่นะครับ ต่อไปพี่ป๋องจะแนะนำตัวไหนครับ
คู่นี้จ้ะ
คู่นี้นะครับพี่น้องครับ
ลูก KF 31 7 เดือนแม่ท้อง
ครับ
KF 68 2 เดือน
นี่นะครับพี่น้องครับลูก KF31 นะครับอยู่นี่7 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ย่างหนาย่างโบด
ย่างหนาย่างใหญ่แล้วก็ท้อง KF68 2 เดือนนะครับพี่น้องครับแม่มันนี่
2 เดือน ผ่าตรวจแล้วเบิ่งลูกมันยืนนะเบิ่ง
ตัวนี้นี่หนาเด้อครับพี่น้องครับโอ้มีแต่ตัวหนาเลยพี่น้องในรอบนี้ของไอ้
หนาค่ะ <laughs> แดงกับซ้ำแดงซ้ำ
เนี่ยครับพี่น้องครับรอบนี้ลูกมีแต่ตัวหนาตันทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเอา เบื้องหางครับพี่น้องเค
บุญชั่วบางอีนั่นเบิ่งเจ้าแน่น่ะ <laughs> มันเบิ่งเจ้า
เบื้องคู่แรกไว้พี่น้องครับนี่เดี๋ยวไผเห็นว่าชัดพี่น้องครับ
มันเบิ่งเจ้าแน่น่ะ มันแนมเจ้าเบิ่งแน่
คู่แรกนี่พี่น้องผู้ใดอยากเบื้องลูกชัดๆนะครับเด้อ
เบิ่งแน่มันเบิ่งเจ้าค่ะ
นี่ มันโตใหญ่หลีเด้อครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้คู่นี้นะครับพี่น้องครับเอา มาเบิ่งคู่นี้ต่อครับพี่น้องครับนี่แหละถ่ายใหญ่ๆต้นๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ
นี่ก็หนา ดาก ดากกลม
นี่ แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
146
146นะครับพี่น้องครับ
แม่อ่าง
146นะครับพี่น้องเอาจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันว่าคู่นี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับพี่น้องเด้อ
15,200จ้ะ
152,000ก็เป็นแพ็ค2ได้3คือกันนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะ ได้คู่นี้นะครับพี่น้องครับหรือมาคู่นั่นก็เอาคู่นั่นครับพี่น้องครับ นี่
หนูลิน
152,000นะครับพี่น้องครับ เอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเอาครับผม ตัวใหญ่ดีครับตัวนี้ อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง เอาเห็นนะครับพี่น้องครับ 152,000 นะครับพี่น้องเด้อ ใครอยากจะได้เดี๋ยวเบิ้งลูกชัดๆครับพี่น้องครับเผื่อใครที่ยังเห็นไม่ชัดเด้อเงาหางบักใหญ่ท้ายกว้างๆนี่ครับพี่น้องครับคู่นี้150,000แพ็ค2ได้3คือกันครับผม
บดกะจัดหนอกกะเต็ม
บดจัดหนอกเต็มๆครับพี่น้องครับนี่แหละ
แผ่นหลังยังหนา
นี่เอาอยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยอยู่ที่มิตรภาพฟาร์มครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้งัวสาวมีด้วยครับเด้อบ่เป็นมีเฉพาะแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับเอาคู่ต่อไปแนะนำตัวได้ครับ
คู่สุดท้าย
คู่สุดท้ายของแม่ลูกด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ก็
ผ่านผสมฮอนตันผ่าน2รอบแล้วลูกแจ็คพอต100 ล้าน6 เดือน
ลูกแจ็คพอต100 ล้าน6 เดือน
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกที่2เนี่ยฮุสตันผ่านไว้แล้วนะครับผ่านรอบแล้ว
แม่มันสูง 150อยู่นะ
แม่สูง150นะครับพี่น้องเด้อเอา
ยาวเป็นรถไฟ
ตัวนี้ยาวใหญ่ดีครับแม่สูง150เท่าไหร่ครับตัวนี้
50ซื่อๆนี่แหละ
50ซื่อๆนะครับพี่น้องครับ
<laughs> ประมาณ 150
ประมาณ150นะครับพี่น้องครับ
ยาวดีแดงดี
เดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกมันครับพี่น้องครับอันนี้
โบดดี
นี่แหละ ลูกโตแดงดีนะครับเด้อพี่น้องครับนี่แหละเอาเบิ้งมุมนี่ครับผม นี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มาเอาครับพี่น้องครับนี่ แหละนมบ่มีติ่งนะครับลูกมันก็ได้นี่แหละจิ้มดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ ลูกของตัวเด็กครับนี่
ลูกไอ้แจ็คพอต100 ล้าน
แจ็คพอต100 ล้านนะครับพี่น้องครับแม่ผสมฮุตตันนะครับพี่น้องครับ
6 เดือน ผ่าน2รอบแล้ว
ผ่าน2รอบแล้วนะครับเด้อ
ยาวดีแดงดี
ยาวใหญ่ครับ
คอย่อยๆ
นี่แหละการทรงลูกครับพี่น้องอันนี้เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับพี่น้องครับนี่อยากจะได้มาเอาเลยเนาะ
กินเก่งคักคู่นี้
แผ่นหลังหนาแตกบ่เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับกีบริบไปยังไงก็เบิ่งเอาครับพี่น้องนี่แหละ
หูอยู่ดอก
มาเบิ่งคู่นี่นี่พี่ป๋องจะว่าไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้
12จ้ะ
120,000นะครับพี่น้องครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับ120,000ครับผม นี่แหละ ยาวๆใหญ่ๆวัวไม่มีตำหนินะครับได้มีแตะคูใหญ่ๆงามๆแดงๆถูกตัวครับ มักตัวไหนชอบตัวไหนมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ต่อไปครับอันนี้
อีนั่นยืนงามพักละ
แม่น
งัวสาวผสมมาแล้ว
วันนี้ไปดูวัวสาวที่ผสมแล้วนะครับ มาเบิ่งว่าวัวสาวนี่ราคาจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้องเด้อ
ผสม68ผ่านรอบแรก
ผสม KF68 ผ่านรอบแรกนะครับพี่น้อง
สูง 147
สูง147เอาตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวได้ครับหูจักบ่ครับ
ลูกซีไว้ค่ะมีใบบ่มีหลอดนะตัวนี้
โอ้ลูกซีไว้เด้อครับพี่น้องครับเอาผ่านรอบแรกไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับสูง147 เป็นงัวที่โค้งสั่งไงครับงัวสาวนะครับเนาะแล้วก็
จ้ายับไป แข้งขาใหญ่โบดเต็ม
เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งไอ้ ขาหน้าเด้อครับพี่น้องครับบวดีดีพี่น้อง นี่เอาส่วนหน้าไปก่อนครับผม นี่แหละ เบิ้งนี่แหละ ขาแข็งดำดีครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ วัวเชื่องเชื่องครับผม ตัวนี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ส่วนท้ายครับพี่น้องครับ
ยังกินหลายลูกเชิดนะเชิดข้อขึ้น
เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับงัวสาวนี่
89จ้ะกำลังเชิดสวยๆ
89,000เด้อครับตัวยาวตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ 89นี่พี่น้องครับ
ขาใหญ่ โบดก็จัดอยู่
89มาเบิ่งตัวจริงเอาครับพี่น้องครับว่าตัวใหญ่ส่ำใดครับผม
หนังก็หนาอยู่ตัวนี้
นี่ ฮะนี่แหละครับผมอยากจะได้มาเอาเลย อยู่นี่ นี่ส่วนท้ายเบิ้งชัดๆอีกเถอะครับพี่น้องครับ นี่ ผมมักลูกตัวคู่แรกนะครับแล้วก็ยืนดีดีพี่น้องตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอีกเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มันก็ยืนดีด้วยนะ
ผู้ใดเห็นมาจากผมสิท้ายอยู่นี่เพราะว่ามันงามครับพี่น้องครับนี่แหละ อยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อมาเอาตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่คือลูกของตัวแรกนะครับเด้อ
เดี๋ยวน้ำ
เพื่อตัวแรกมันวนแม่อาจจะเห็นว่าชัดครับพี่น้องครับนี่ เบิ้งอรรถเนื้อหนังใหญ่ๆนี่แหละ หูสั่นๆตัวตันพร้อมครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปเอาตัวได้ครับอันนี้
หมูหวาน
หมูหวานนะครับพี่น้องครับ
CY 8 เดือน
CY 8 เดือน
บ่มีคำอธิบาย <laughs> สมซื่อ
ตัวนี้ทั้งแดงทั้งตันทั้งหนาครับพี่น้องครับ
เบิ่งนะคือยืนตาหักแต่
หุ่นเดียวกันกับตัวนั่นแหละพี่น้อง
เลิกคัก
นี่แหละ แดงๆเข้มๆหนังหนาๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ8 เดือนเองนี่ครับพี่น้องนี่ผู้ใดกำลังมองหางัวเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ไปเลยนะครับเนาะ นี่เบื้องส้นหนาครับผมนี่แหละหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็จะให้เบื้องแผ่นหลังนะครับพี่น้องเด้อ นะนี่เบื้องแผ่นหลังครับพี่น้องครับอันนี้
ยืนสวย
แผ่นหลังย่างแตกเลยล่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้อง
สมซื่อหมูหวานแหละ
นี่มาเบื้องกันไว้ให้ท้ายในใจพร้อมนะครับพี่น้องครับว่าตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเด้อซื้อหมูหวานสมซื้อหลิมคือหมูครับผมบน <laughs> เอาตัวนี้ไอพี่ป๋องมิตรภาพฟาร์มเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
88จ้ะ
88ครับพี่น้องครับเอามา
เบาๆเลย
เอาเลยเบาๆครับพี่น้องครับ
งามคักเด้อตัวนี้
88อีก2 เดือนขึ้นแสนแน่นอนครับตรงสิเอาอยากจะได้เอาตัวนี้แม่นี่แม่พี่น้องน้ำไหมพี่น้องครับนี่แม่
<laughs> มันนำเจ้า
นี่อยากขี่รถ
ยัง
คู่นี้แต่ที่ได้ขี่รถก้อนหมูพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยว
88,000นะครับพี่น้องเด้อ
หมูหวานนี่แหล้วหายากอยู่เด้สไตล์นี้
88,000ครับผม ใครอยากได้มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ88,000นะครับเด้อ เอาอยากได้มาเอาครับพี่น้องครับ
ดากเพิ่น
นี่ นี่แหละครับหมูหวาน 88,000 ลูก CY 8 เดือนครับ ต่อไปยังมีงัวสาวอีกเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้หมดแค่นี้เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้อง เดินไปชมกันครับพี่น้องครับเอา
นี่ค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าทรงดีคือกันแหละครับพี่น้องครับ อันนี้ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
กะเล็ด7 เดือน
ลูกกาเลต7 เดือนนะครับกาเลตเนี่ยก็คือ KF68 นะครับพี่น้องครับนี่แหละ
หนาดีอยู่
เนื้อหนังแข้งขาครับพี่น้องหูสั่นๆแข้ง หูโบดนี่แหละครับพี่น้องนี่แหละทรงยืนเป็นไหนเบื้องเอาครับพี่น้องครับ เบื้องมุมกว้างๆครับผม นี่แหละ7 เดือนเองนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องส้นท้ายแล้วก็ให้เบื้องถ่ายยางน้ำนะครับพี่น้องเอาเดินลูกเดินนี่แหละ
หนา
น่ะเบื้องถ่ายยางไปน้ำพี่น้อง ตัวนี้พี่ป๋องว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
69จ้ะ
69,000ด้วยครับพี่น้องครับ
เออปล่อยเลย
69,000 เออปล่อยไปเลยครับผม
ปล่อยเลย
บ่มีตำหนินะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับ
บ่ค่ะ
โดยเฉพาะ
เหลืออีกตัวหนึ่งข้างหลัง
ตัวนี้นี่นะครับเด้อเอายังไม่หมดแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ก็มีอีกนะครับงัวสาว ซึ่งตัวต่อไปนะครับอยู่ข้างๆ KF68 นี่ตัวใดลูกพ่อใดครับนี่
CY 9 เดือน 9 เดือน 10 เดือน
CY อายุ 9 เดือนถึง 10 เดือนนะครับพี่น้องครับ รอบนี้พี่ป๋องมีแต่งัวสาวมาแบบใส่นี่เลยครับพี่น้องครับ
มีแต่แบบ
ตันๆใหญ่ๆแบบนี้แหละ ตันๆใหญ่ๆแบบนี้ เอาใครอยากจะได้ก็เบิ่งไว้ครับพี่น้องครับ
นี่ก็งามค่ะแข้งขาหนอก
ขาบักใหญ่เด้อครับพี่น้องขาใหญ่ทั้งขาหน้าขาหลังนะครับเด้อนี่แหละเบิ่งเรานี่ขาหน้านะครับเนาะหูก็สั้นๆนี่แหละเบื้องด้านข้างหนอกต่างๆ หลังแตกๆครับผมมุมกว้างๆครับผม
ยืนสวย
นี่แหละเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักงัวหนังใหญ่ๆทรงยืนๆทรงเฉิดๆนะครับ พี่น้องครับนี่
เอ๊ะเหลียวนำ
นี่นะครับเริ่มจ้องกันแล้วก็บุญชูพี่น้อง
เหลียวนำนั่นเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวน้ำกล่องครับพี่น้องครับ เอาอยากจะได้ตัวนี้ค่าตัวตัวนี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
125,000จ้ะ
125,000นะครับ ตัวนี้ตัวหนังเนื้อหนังอยู่บักคักเด้อพี่น้องเด้อเอาแล้วก็เบิ้งพ่วงหางกันใหญ่ดีครับพี่น้องครับ ส่วนหางบึกเลยล่ะส่วนท้ายเนี่ยครับพี่น้องครับ
สิไปใส่ลูก
125,000นะครับพี่น้องครับ
ยืนสวยล่ะยืนสวย
เอา เบิ้งท่านี่ครับพี่น้องครับ สีบ่ชัดเพราะว่านี่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวละขัง background นี่มันมืด
ยืนสวยยืนสวย
แต่ว่าสวยมากทรงดีมากตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ เอาอยากได้มาเอาพี่น้องครับ นี่นี่แหละครับผมมื้อนี้มีแม่แค่นี้เห็นไหมครับ
แม่ค่ะหมดแล้วค่ะ
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆนะครับพี่น้องครับเกรดดีๆก็อยู่มิตรภาพฟาร์มเนี่ยเนื้อหนังหนาทุกตัวครับพี่น้องลูกกับสีมิตรไซนี่เลยล่ะอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับมาเอาครับพี่น้อง
ปลูกให้
เดี๋ยวจะพายางวนเบิ้งอีกจักรอบหนึ่งนะครับเนาะนี่ชุดวัวสาวนี่ แบบนี้แหละครับมักตัวใดมาเลือกเอากันราคาก็บอกไปแล้วพี่น้องครับนี่แบบนี้ครับพี่น้องครับ เอานี่แหละนี่แพ็ค2ได้3นี่มีมาให้ทั้งหมดนี่สี่คู่นะครับพี่น้องครับ นี่คู่แรกครับพี่น้องครับใหญ่ๆแบบนี้แหละต่อไปครับ คู่ที่สอง
ลูกกันนะลูกลูกลูก
คู่ที่สองตัวนี้
ลูกลูก
ลูกไหมลูก
โชว์ลูกโชว์
เออโชว์โชว์
ลูกไหมลูก
นี่แหละ
ลูก
คู่ที่สองนี่แหละครับ
ลูกเอา
ทรงลูกมันเพื่อเห็นว่าชัดตัวนี้หล่นธรรมชาติได้อพี่น้อง
เออเอา
นี่แหละคู่นี้นะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ครับผมราคาบอกให้พี่ให้น้องแล้ว
บ่ปากบ่ติงสองตัว
เออ อันนี้เชื่องนี่ดีครับพี่น้องครับ
บ่ปากตาใดตานั้น
นี่มันยืนเชื่องเอ้ยเชื่องแล้วก็ยืนนิ่งดีครับผมเอามาคู่ใดชอบคู่ใดนะครับ พี่น้องครับก็ให้พี่ให้น้องเลือกเอา
เชิดแล้วอีนั่นมันเชิดแล้วเบิ่งมัน
ตัดสินใจเอานะครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นว่าชัดหมองใดก็กดหยุดไว้แล้วก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับ
อีนั่นมันเชิดแล้วปกติมันบ่ค่อยเชิด
เออ
มีแต่ก้มเออเชิดจักเทื่อนะ
นี่ตัวใหญ่ๆตัวนี้80กว่าบ่ครับนี่
89
เออ89ครับพี่น้องครับนี่ จริงๆแล้วมันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ ตัวใหญ่ทรงเชิดยืนดีมากครับพี่น้องครับตัวนี้เอา อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยครับพี่น้องครับ ที่มิตรภาพฟาร์ม นี่แหละครับ จังใดคลิปนี้กะบุญชูก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม
จูบกันนะ
รับชมนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ในส่วนของการส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงงัวของเฮากะให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องครับ ชอบแบบไหนก็มาเอาเลยที่มิตรภาพฟาร์มครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ